สวัสดีครับผม สวัสดีครับเจ๊เงียมครับผม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีเจ๊เงียมครับผมเนาะ
อืม
เป็นจังไงสบายดีบ่พี่น้องงวดที่ผ่านมา
เออ
คุณนายดูไบ
มีคนโชคดีด้วยไหม
ได้โชคกันบ่คุณนายดูไบพี่น้อง
ครับ
ให้มา42
โอ้
48
อ่า
ออก24เนาะเจ๊เนาะ
จ้าออก24
เอาคุณนายดูไบ
ครับ
เลข2คู่2หางพี่น้องแต่ว่าเข่าเต็มเต็ม เนาะ ฝันดีบ่เจ๊หรือว่าจังไหนงวดนี้ฝันดีบ่
รอบนี้กับ ฝันอยู่นะจ้า
เอาสำหรับเจ๊เงียมครับผมเอามาฟังความฝันนำกันเอาความฝันของเจ๊เงียมก่อนแล้วต่อด้วยคุณนายดูไบ
ครับผม อืม
เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นให้2442นี่นะ เนาะ ฝันจังไดเจ๊งวดนี้ฝันเป็นจะได้เงินได้ทองนำบ่
ฝันกับ แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันนั่น นี่อยู่ฝันว่าไอ้ มีพระองค์หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่
โอ
รางวัล้ที่หนึ่งเพิ่นยกขึ้นให้เบิ่ง
โอ้
แต่ว่าเบิ่งบ่ทันมันเลขท้ายตัวใด
เพิ่นถือ โอ้เพิ่นถือลอตเตอรี่
จ้ะเพิ่นว่า รางวัลที่หนึ่งของวันที่8ของอันวันที่1เดือน8
วันที่1 เดือน 8เดือนสิงหาคมนี่ตัวเนี่ย
จ้ะ
อืม
เพิ่นถือลอตเตอรี่
แต่ว่า จะ จากปีใดนะแต่ว่าเพิ่นบอกว่า เพิ่นนั่งยองๆพระองค์นั้นเพิ่นนั่งยองๆนั่งคือจัง
อืม
หลวงพ่อคูณ
โอ
โอ้เพิ่น้นางจังสั้น
จ้ะ
ว้ายเพิ่นผู้
เพิ่นนั่งจังซั่นไอ้ เพิ่นยกลอตเตอรี่ขึ้นมาแล้วว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ถูกรางวัลที่หนึ่งสิไปขึ้นรางวัลอยู่ว่าซั่น
โอ้
แต่ว่า โตทั้งหน้าเป็น10อิหยังบ่ เบิ่งบ่ทัน
ดูไม่ทัน
จ้ะ
เอาสามตัวท้ายบ่เห็นบ่เจ๊
บ่เห็นจ้ะ
ว้าย
รางวัล
ก็เลยบ่ได้ซ้ำบ่
บ่ได้ถามเราว่า เป็นโตใด เราบ่ได้เว้าออกมาแม่เจ้าแต่ว่าเรายกให้เบิ่งแต่ว่าเบิ่งบ่ทันเบิ่งบ่เห็น
โอ้ เราบ่ได้ออกปากว่าตัวใดเจ้ ของเจ๊เป็นไงบ้างของเจ๊ฝันของเจ๊น่ะ
ของหนูก็ มักสองหาง
ฮะ
มักสองหางจะไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่มื้อนี้
โอ้สิเป็นเมาลอตเตอรี่แล้ว มันเป็นจังไดฝันตัวใดเจ๊ฝันตัวใดเว้าความฝันตัวฟังดู
มันเลย ฝันตะเกียวกับอันนี้แล้วจะ บ่ได้เป็นตัวเลขดอก
อืม
ฝันปริศนาฝัน ได้กินข้าวกินหยังแต่ว่ามันก็ กินจนอิ่มจนแน่นท้องพู้นล่ะแต่ว่าน่ากินน่ะมันมีแต่กุ้งเต็มจาน
โอ้กุ้งเป็นกุ้ง
จ้ะกุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่เต็มจานอยู่
อืม โอ้
หาซื้อลอตเตอรี่ก็ ซื้อ ตัวท้ายมันก็239กับ231เท่านั้นจ้ะ
อ๋อฝันว่าได้กินกุ้งเต็มจาน
จ้ะ ได้กินมันหลายอยู่มันหลาย เจ้าของกินแตะกุ้งไหมจ๊ะ
โอ้เจ๊กินแต่กุ้ง
จ้ะกินแตะกุ้งจนอิ่มจนนะ
โอ้เรื่องกินแต่กุ้ง
ก็เลย เขาเจ้าก็นี่อยู่ เขาเจ้าก็ยกอันนั้นอันนี้มาให้เต็มโต๊ะอยู่แต่ว่ากินแตะกุ้ง
อ่า
เลขมันสิมีเก้า
โอ้เจ๊คิดว่าน่าจะเก้าน่าจะมา
จ้ะ
อ่า
เก้ามันน่าสิมา
อืม อ่าติดเก้า
ก็เลย จ้ะ
อืม สิไปหยิบตัวใดบัดนี้เจ๊สิไปหยิบตัวใด คิดว่า
หาซื้อมัน239มันพอมีนะจ๊ะตรงไว้
อืม
ลอตเตอรี่อะ
โอ้คือมักนี่มัก
ก็ได้อันนั้นมาอยู่
239วะเถอะ
จ้ะมัก239กับไอ้231จ้ะ
โอ้239 231เอาคือว่ากุ้งเต็มจานซะนะ
จ้ะกุ้งเต็มจาน
เออ
มักเก้านั่นล่ะแต่ว่า
อ๋อจานบ่มีบ่ บ่เอาจานใช้บ่เจ้
<laughs> เอากินแตะกุ้งเนาะ
จานใส่ศูนย์บ่จ้ะ
เออกินแต่กุ้ง
กินแตะกุ้งไม่ได้กินจานเด้อ
สิศูนย์หรือเจ็ด
โอ้ยกเอาจานใส่กุ้งเด้ก็มันก็สิอยู่นำกุ้งกับจานล่ะเนาะ
เออ ก็เลยว่าน่าจะมา239 231
จ้ะ
ส่วนตัวของเจเนาะ
จ้ะ
เอาแตราคุณนายดูไบเปเจมาไปงวดนี่มาไปคุณนายดูไบผู้ให้2442นี่
คุณนายดูไบก็ ส่งให้หลายมื้อแล้วเดะล่ะจ้ะ
เอาติ โอ
จ้ะ
้ ผู้เพิ่นให้24นี่บ่ครับ
จ้ะเพิ่นให้24นั่นส่งให้อัน สองหาง แตะก่อน
อืม
สิ ส่งเลขอิสราเอลให้นั่นเด้จ้ะ
24พี่น้อง คุณนายดูไบ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
อืม
งวดนี้เพิ่นให้93กับ53
โอ้คุณนายดูไบ
จ้ะ
93กับ53
93 53คุณนายดูไบเด้อพี่น้องเด้อ ปกติเพิ่นจะให้แค่สองคู่เท่านี้เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะเพิ่นให้สองหาง
มันเพิ่นไปได้มาแต่ไสงวดนี่ฮะเพิ่นไปซ่องเมืองไสเหรอ
เนาะ
เพิ่นได้
งวดนี้เราก็ไป ซ่อมมันเก่าแล้วจ้ะ มังเราเคยได้นะ
มองเคยได้24นี่แหละติ
จ้ะ
งวดก่อนหน้านั้นก็64 46
ก่อน จ้ะ ก่อนหน้านั้นนั่น เพิ่นให้สามหาง เพราะว่าเพิ่นเห็นเลขสองโตกับเลขสี่สองโตนั่นจ้ะ
ครับผม
จ้ะ บัดนี้ ทั้งใต้นั่น มันมีอยู่ขีดเดียวเราก็เลยเบิ่ง
อ่า
ว่ามันบ่เป็นเก้าก็เป็นหกเราก็เลย ถือ
อ่า
เพราะว่าเราก็บ่ได้บอกใส่กันเราก็มีแต่บอกว่า กันแน่แต่42
อ่า ตอนที่จริง
เพราะว่าเรา จ้ะเราบอกสามตัวเมื่อนั้น
เพิ่น เพิ่นได้สามตัวเลยติ
จ้ะ
อืม
บัดนี้ รอบก่อนใน ที่มันออก92นั่นเรา ได้น้ำอึ่งบักแดง
<laughs> เรียกเหนือธรรมศาสตร์วะเถาะ
จ้ะเราได้น้ำอึ่ง
เรียก
อืม
เลขเหนือธรรมชาติเลขเห็นเลขใส่เส้นเนาะ
จ้ะ
เอาใครที่ รองวด
เราเคยได้บางใดเราก็ไปหาบางหันล่ะจ้ะ
อืม
ใครที่รองวดนี้คุณนายดูไบได้พี่น้องเด้อเนาะ
ครับ
ร่วมกับของเจเงียมพร้อมเพราะว่าเพิ่นฝันก็เลยเอามาใช้กันได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเอาเป็นคนเอามา
แต่ว่าก็มีชุดสองตัวกับชุดสามตัว มีบนมีล่างด้วย
ของคุณนายดูไบจะมีสองชุดเท่านั้นคือสองตัว
อืม
เนาะ เอาตรงกันด้วยเลยล่ะ
ตรงกันโย93
กุ้งเต็มจาน
อ่า
เพิ่นเน้นมาก93กับ53เท่านี้เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะเพิ่นให้อัน สองคู่เท่านั้นล่ะจ้ะเพิ่นบ่ให้ สามตัว อยากได้แบบสามตัวหาใส่เอา
อยากได้สามตัวก็มี539
ง่ายยังเจ๊
593
โอ้เอาอันนี้คุณนายดูไบได้พี่น้องเด้อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน ติด ว่าหันวิ่ง4แต่ว่างวดนี้สิมันวิ่ง3ติด3เนาะ ให้53กับ93สองคู่สองหางเท่านั้น กลับมานี่เนาะเจเนาะ
จ้ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
อ้าวโศกๆมันมาน้ำกันพี่น้อง คุณนายดูไบ
ครับ
พี่น้องเนาะครับเจเงียมพร้อมนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนออกมา เนาะก็เลยเอาความฝันของเพิ่นพร้อมเนาะคุณนายดูไบครับผม
ชุดเดียวจบ
ชุดเดียวจบมี3ตัวเพราะว่าคุณนายดูไบยังไงเพิ่นก็ได้แค่2ตัวเท่านั้น บ่มีให้หลายก็นี่
ครับขั้นจะได้สามตัว ก็คือ935แค่นั้น
ขนาดครับ แต่เด็กเพิ่นว่าบ่เข้า3ตัวแล้วเพียง ได้แค่2ตัว
เพิ่นก็ได้สามตัวอยู่ซั่นน่ะ
ว่ามันฟุกซื่อๆเพิ่นว่า
พี่
เพิ่นบ่จับให้นะเพิ่นได้มาอยู่เพิ่นบ่จับให้
เอางวดที่เพิ่นบอกว่ามีสองสองตัวกับมีสี่สองตัวมันก็ออก4224บอกโอ
ว่างวดนั้นมันจะออก246
้ โอ้246
เพิ่นได้46ความนั่นนะ
เอ
แต่เพิ่นบ่กล้าจับให้
อ เพิ่นว่ามันมาแค่สองตัว
เพิ่นดวงเพิ่นจะได้แค่2ตัว
แต่เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะงวดนั้นก็ได้
เอา นี่ละงวดวันที่1 สิงหาเนี่ยพี่น้อง
ครับผม
เนาะ ของคุณนายอยู่ใบเด้อ39ติด3ครับ 35ของเจงยามเพิ่น
ครับผม เป็นเลขฟัน
เรียกฝัน ได้กินตะกุ้งเพิ่นว่า
กุ้งเขาเอากุ้งใส่จานมาให้
ครับผม
พวกไก่ FC ก็เตียวน้ำครับผม แต่ว่ามักส่วนตัวของเพิ่นคือ239นะครับเนาะแล้วก็231เอา
เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
ครับส่งมานำด้วยครับผม